โอ้ยอากาศร้อนมากเลยอ่ะพี่เอกอุณหภูมิข้างนอกอ่ะ48องศาแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยว 48 เนี่ยมันยืนกันไม่ได้แล้วนะ
อากาศมันร้อนนะตอนเนี้ยหน้าเทศกาลสงกรานต์ด้วยสิร้อนมากพี่เอกเลี้ยงไอติมหน่อย
ฮะ ไอติมเหรอโอ้โห
ใช่ไอติมอ่ะเขาบอกว่าเจ้าเนี้ยชื่อดังมากเลยนะอร่อยมากๆเลย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เนี่ยยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะร้านสีฟ้าๆเนี้ยแหละพี่เอก
หรอ
วันนี้เป็นเจ้ามือเลี้ยงนะ
อุ้ยน้องตามกันมาเต็มเลยแย่แล้ว
พี่เอกเลี้ยงจอร์จด้วยคนนะจอร์จก็ร้อนเหมือนกัน
โอ้ออโต้กับโบนัสตามเข้ามาแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วเลี้ยงพวกเราด้วยนะตอนนี้อากาศร้อนมากเลยเลี้ยงพวกหนูด้วยนะพี่เอกนะ
อ่ะโอเคไป
โอเคไปเดี๋ยวไปสั่งไอติมกินกันดีกว่าพวกเรา
เอาคนขายหายอ่ะอะไรอ่ะ
คนขาย
คนขาย
แม่ค้า
เอ้ย
แม่ค้าอยู่ไหนโอ้โหดูดิ
โหมีไอติมต้องหลายรสนะเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ ไอติมนี่สตรอเบอรี่อันนี้รสอะไรอ่ะอันเนี้ยสีฟ้าๆเนี่ย
บลูเบอร์รี่
ใช่
ฮะ
ใช่ที่ไหนสีเหลืองๆนี่วานิลา
อันนี้รสสับปะรดไหมเนี่ย อ้าวไม่ใช่สับปะรดเหรอ
แล้วก็อันนี้นี่
อะไรมะนาว
มะนาวแล้วก็นี่บลูเบอรี่
เฮ้ยอันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันเผือก
เฮ้ยไม่เบอร์ <laughs> ใช่ใช่เผือกใช่
ไอติมเผือกอ่ะ
ว่าแต่คนขายไปไหนล่ะ
ไปดูข้างหลังร้านดิ
ดูดิดูนี่ดูนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตู้ไอติมก็มีเยอะมากๆเลยนะคนขายหายไปไหนก็ไม่รู้
พี่ฝนมาดูข้างหลังดิ
แม่ค้าแม่ค้า เอ๊ะเฮ้ยพี่เอกไอติมหก
เออขอทำไอติมหกไว้เต็มเลยอ่ะ
โอ้ไอติมหกเต็มเลยอะ
โอ้ย
ไอติมหกเต็มเลยอะแม่ค้าหายไปไหนแล้วอะพี่เอก
โอ้โห มันเย็นมากตัวสะท้าน
ตัวสั่นสะท้านเลยใช่ไหม
เออ
เร็วมากเดี๋ยวเราไปตามหาคนขายข้างหลังร้านดูซิให้มาตักไอติมให้เราหน่อย
เอ้ยพี่เอกว่าแบบแม่ค้าโดนจับตัวไปที่ไหนหรือเปล่านะ
หายไปไหนแล้ววะ เอ้ยโอ้หายแล้วไอติมมันเย็นจริงๆด้วยดูสิ ตัวแตกเลยอ่ะเฮ้ยไปทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้
พี่ฝนก็ โดดขึ้นมาบนกล่องดิ
บนกล่องเหรอแล้วก็มาบนช้อนเนี่ยนะ
เออบนกล่องบนช้อนอ่ะ
ฮึบเอา โอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยมีดัมเบลด้วยเหรอ
เออพี่เอกก็งงๆกันว่าแต่ว่าเฮ้ยพี่เอกเจอใครก็ไม่รู้นี่ไง
<laughs> นี่ไงเจอคนขายแล้ว
ไม่ใช่คนขาย
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาเป็นใครไม่รู้
ดูดิไม่ใส่กางเกงด้วยอ่ะดูดิ
ฮะ
เนี่ยไม่ใส่กางเกงกัน
เออ
โอ้ลูกค้าไม่ใส่กางเกงแบบนี้ได้ไงไม่น่าล่ะคนขายก็ถึงหนีไป
เขาโมโหหรือเปล่าแบบว่าคน
นี่ไง
ทางนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่ฝน
เขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยกางเกงก็ไม่ใส่
<laughs> ไม่มีตู้ด้วยอ่ะแล้วเอาไว้ทำอะไรเอ้ยพี่เอกได้กุญแจมาหนึ่งอัน
เฮ้ยกุญแจอะไรหรอ
ไม่รู้ดิอยู่ในตู้อ่ะ
เรารีบไปดีกว่าคนนี้โรคจิตเนี่ยเลยกางเกงไม่ใส่
อ๋อประตูโดนล็อกไว้มีสีแดงกับสีส้มอ่ะ
อ๋อประตูโดนล็อกไว้หรอ
เหรอทำอะไรอ่ะ
ให้เราทำอะไรอ่ะให้เราเข้ามาในนี้เร็ว
ไม่ทำอะไรอ๋อปะโทแล้วทำไว้ทำไมเนี่ยแดงกับส้ม
ทำไมคนขายหายไปไหนแล้วเนี่ย แม่ค้า
อุ้ย
แม่ค้าหาย
นี่ไงอยู่ข้างบนนี่ไง
ไหน แม่ค้าอยู่ข้างบนเหรอ
อุ้ยตก
โอ้โหทำไมมันสูงขนาดนี้จะกินไอติมทั้งทีเนี่ยนะทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้เนาะ
โดดไปแบบนี้ละกันโดดแบบอุ้ย
นานๆพี่เอกจะเลี้ยงไอติมสักทีนึงเนี่ย
เอ้าล่นน่ะ
ปึ๊บ
เอ้ยเอ้าล่นหนักเลยคราวนี้
อึ๊บ ฮึบ ใกล้ถึงแล้ว ฮึบแล้วทำไมเราต้องมาปีนช่องแอร์อะไรด้วยเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ
เออมันโดดไปสูงมากอ่ะ
พี่หวานรีบตามหาแม่ค้าขายไอติมเร็วๆเข้าเถอะจอร์จหิวมากเลย
พี่เอกว่า เดี๋ยวไปข้างหน้าก็คงเจอแล้วแหละ
โอเค
เอ้าพี่ฝนเรามาโผล่ช่องแอร์ข้างนอกแล้วว่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
นี่เป็นรูระบายอากาศอ่ะ
นี่เรายังไม่ได้กินไอติมเลยนะเราก็มาติดอยู่ในนี่แล้วเหรอ
เออ
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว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 
แม่ค้าไอติมก็หายเจอคนโรคจิตไม่ใส่กางเกงอีกต่างหาก
เอ้า โอ้พี่เอก
ทำไมชะตาชีวิตของมิสซิลีถึงแย่ขนาดนี้นะ
กลับไปเป็นมิสซิลีอีก
<laughs>
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หาแล้ว
อะไรอ่ะยังไม่ได้โดนอะไรเลย
มิสซิลีดูโอบาไนดิ ดูดิกว่าจะวิ่งต้วมเตี้ยมมาได้ดูดิ
มาแล้วเนี่ยกำลังมา
มาแล้วเหรอ
เออเรียบร้อยแล้ว
ปั๊บนึกว่าจะโดนอีกสักตาหนึ่ง
เออ เฮ้ยไม่โดนแล้วเอ้าทำไมอ่ะ
เฮ้ยเรามาที่ไหนแล้วอะ เฮ้ยเราออกไปที่ไหนเนี่ย เอ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เอกเราเจออีกแล้วโอ้โหคนนี้โรคจิตอีกแล้วกางเกงก็ไม่ใส่ดูดิ
เออ บอกเขาให้ใส่กางเกงเร็ว
นี่เธอไปใส่กางเกงได้แล้ว ก็ฉันตามหากางเกงอยู่ในร้านไอติมตั้งนานแล้วเนี่ยฉันยังหาไม่เจอเลยฉันก็มากินไอติมเหมือนกันพอดีว่าร้านไอติมร้านเนี้ยมันเย็นมากเลยฉันก็เลยตัวแข็งอยู่ตรงนี้ไปเข้าห้องน้ำมาหากางเกงในไม่เจออีกต่างหากโอ้โหหนักเลยเนี่ยอาการนี้
เดี๋ยว มันลืมกางเกงในไว้ในห้องน้ำได้ไงล่ะ
โอ้ยตายแล้ว
เอาไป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 
โอ้ยตายแล้วแย่แล้ว
โอ้
เฮ้ยอะไรอะ
เออมีไอติมอ่ะไอติมหก
ไอติมหกอะ โอ้โห
หกหลายรสมากเลยพี่เอก
โอ้หลายรสพี่ฝนชอบรสสตรอเบอรี่อะ
พี่เอกชอบช็อกโกแลตนะแต่ว่าพี่เอกไม่กินอ่ะ มันหกแล้ว
เอาประตูนี้มันไปไม่ได้อะทุกคน
ไปไม่ได้หุ้ยพี่ฝนแย่แล้วข้างบน
อะไรหรอ
มีทางแยกอ่ะ
มีทางแยก
ขวาร้ายซ้ายดีขวาดีกว่า
งั้นเราต้องแยกทางกันแล้วล่ะ
ขวาเลยนี่ขวาอย่างเดียวเลยขวาปุ๊บนี่พี่เอกขวาล้วนๆเลย
ไปทางขวาเหรอ ไปไหนแล้วเนี่ย ขวาล้วนๆเลยเหรอ
ขวาแล้วตรงไหนซ้ายก็ค่อยซ้ายเจอขวาก็ซ้าย เอานี้แล้วกัน
เฮ้ย
อ่า
โอบันไดเริ่มมั่วแล้วนะ
นี่ไง
หาเจอไหม
นี่ไงขวาร้ายซ้ายดีโธ่
เฮ้ยทำไมหาเจอ เก่งจังเลยนะ
ฮะเอ้ยมีช้อนใครเอาช้อนมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหดูดิไอติมร้านนี้ทำไมมันกว้างขนาดนี้เนี่ย
มีโคนด้วยอ่ะ
ไอติมโคนเหรอพี่ฝนชอบกินไอติมโคนกันนะทุกคน
เออ พี่เอกไม่ชอบพี่เอกชอบแบบ
รสสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยอร่อยมาก
ชอบเป็นถ้วยอ่ะขี้เกียจกัดโคน
ปึ๊บนี่
มา
แล้วตรงนี้ไปทางไหนต่ออ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยดูเหมือนว่าตัวเราจะเล็กลงหรือเปล่าเหมือนโดนไฟฉายย่อส่วนของโดเรมอนน่ะ
พี่เอกว่ามันก็เท่าเดิมนะ
แต่ว่าร้านไอติมตรงนี้มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
แต่ว่างู ก็ตัวเท่าเดิมอยู่นะ
ฮึบอุ้ยเอาแยะ
อ๋อเดินไปทางนี้เหรอ
เจอคนไม่ใส่กางเกงในอีกแล้ว
อ้าวแล้วทำไมเขาไปกระโดดขึ้นไปบนก้อนไอติมกันนะ
ฮึบ มาแล้ว มาแล้วพวกเรา
เฮ้ยมีไอติมตรงนี้ด้วยอ่ะมีตู้อ่ะ
ทางไหนเนี่ย เฮ้ยเบก
เอ้า
เขาบอกว่าให้เราเลือกแผ่นกระดานอะไม้กระดานตรงเนี้ย <laughs> แล้วเราจะเลือกไม้กระดานอันไหนก่อนนู่นไงเพื่อนบอกแล้ว
นี่เพื่อนไปแล้ว
นี่เพื่อนไปแล้วเอาเพื่อนเลือกเลยเพื่อนเลือก
เพื่อนเปิดละเพื่อนเปิดเรา
เพื่อนเลือกเลย
เอ้าพี่เอกตาย
<laughs> นี่ เพื่อนเปิดแล้วก็ตาม
โหเราต้องไปตามเพื่อนอะนะ
มาเร็วโอบานายแล้ว นี่ทางนี้นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่ตึ๊ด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 
ปึ๊บ
อ้าวเลย
อุ้ยเลย save ก่อน save ก่อนแผ่นไอติมตรงนี้อีกแล้วเหรอ
save ก่อนอันตราย
ทำไมมาทำไอติมหล่นตรงนี้เต็มไปหมดเลยอะ
นั่นน่ะดิ
ไอติมไอติมไอติม ฮึบเอาล่ะเรียบร้อย
ไอ้ตู้เนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะเขาไว้ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ตู้ไว้วางของละมั้งแต่ว่าตอนเนี้ย เราจะต้องตามหาแม่ค้าไอติมก่อนนะไม่รู้หายไปไหนเนี่ยตามตั้งนานแล้ว
ดูดิเขาทำไอติมโอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวไอ เดี๋ยว มันไปเป็นดุ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ไอติมทอร์นาโด เดี๋ยวปึ๊บโอ้ยเกือบไป
เรียบร้อย
ผ่าน
อ้าว
เข้าไปในช่องแอร์
ไม่เพื่อนเป็นไรอ่ะ
ปึ๊บบ้า แล้วทุกคนแม่ค้าไอติมน่าจะอยู่ข้างในนี้แหละ อ้าว
พี่เอกหล่น
เดี๋ยว
เอาไม่หล่นนี่นาไปกันเถอะ
โอ้โหแล้วตรงนี้เราลงไปกินได้ไหมอะไอติมฟรีนะเนี่ย
เฮ้ย พี่ฝนลองโดดดิ
ไม่โดดไม่โดดไม่เอาไม่เอา ทางไหนซ้ายเฮ้ยไปไม่ได้
ซ้ายดิ ซ้ายไม่ได้เหรอ
ขวา
ขวา
ขวามาได้แล้วทุกคน
มันดูไม่น่าไว้ใจเนาะ
ทางไหนต่อ
มาอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยพี่ฝนดูไอติมดิ
ไอติมยักษ์
ไอติมตาเหมือนพี่ฝนเลย <laughs> ตาสองสีเนี่ย ไปกันดีกว่าเฮ้ย
ไอติมยักษ์
โดนไอติมดูด
เอ้าโดนไอติมดูดเข้าไปแล้วทำไงอะ
โอ้โห
เฮ้ยไอติมกินทุกคนเข้าไปเอาโถเพื่อนตกลงไปต่อหน้าต่อตา
โห พี่ฝนมาดูอสูรไอติมนี้ดิ
ไอติมโอ้โหไอติมดูดเราเข้าไปแล้ว
นี่ไงอสูรไอติมอ่ะ
โอ้โหตายแล้วแย่แล้วทำไงอะไอศูนย์อสูรไอติมดูดเราเข้ามาแล้ว
โอ้โหดูฟันดิ
แทนที่เราจะเป็นคนกินไอติมทีนี้เราก็โดนไอติมดูดเข้ามาโอ้เป็นอสูรนี่เองมิน่าล่ะ
เออ เราโดนไอติมกิน
โอ้ดูลิ้นเป็นพุพองอีกต่างหาก
เออข้างในเขาเป็นร้อนในไงนอนน้อยเหมือนพี่เอก <laughs> นอนน้อย นอนน้อยนอนไม่ค่อยเยอะ
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะใช่
ฮึบ ฮึบใช่ ปึ๊บ
ถ้าพี่เอกแบบไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆน้องๆนะครับก็ให้รู้ไว้เลยว่า
ปึ๊บ น็อก น็อกไปแล้ว
น็อกไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวอ่ะเออช่วงนี้มันเยอะแล้วบางคนก็ไม่ขึ้นนะคอมเมนต์บางคนไม่ขึ้นพี่เอกขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ตอบ
ทุกคน ใช่ พี่ฝนก็เหมือนกันนอนน้อยแต่นอนนะ
ฮึบอุ๊ย โหอุตส่าห์มาจนถึง
ฮึบโอ้ เฮือ นอนน้อยแต่นอนนะถ้าไม่มาคือนอนน็อกไปแล้ว ฮึบ
เอ้า
ฮึบนี่ผ่านเย
ปัดโธ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาให้ม่
ผ่านแล้วทุกคน
พี่เอกไม่ชอบเลยอ่ะที่จะอยู่ตรงโซนก้อนอึอย่างเงี้ย
พี่เอกพี่ฝนผ่านมาแล้ว
เอ้าเฮ้ย
ผ่านมายัง
เฮ้ย ตัวแตกตรงก้อนอึเนี่ย
โอ้โหดูดิ ไอติมมันดูดเข้าไปอ่ะแล้วเราก็ออกมาทางรูตูดของไอติม
เออเอ้าทำไมตายอ่ะพี่เอกกระโดดข้ามมาได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
เร็วเร็วโอบันไดเข้ามาเร็วๆเข้า
เดี๋ยว ต้องใช้ทักษะนี้ละ
เฮ้ยโอ้โหหล่น ปูเราไม่ได้ save ด้วย
ต้องใช้ทักษะนี้ ต้องใช้ทักษะนี้ละ
ทำไงดี โอ้นั่นไงมาแล้วจริงด้วย
นี่เรียบร้อย ไปดิไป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 
เฮือเฮือ
ถึงไหนแล้วอะ
เดี๋ยวเมื่อกี้หล่นลงมาข้างล่างต้องเข้าไปใหม่
เอา
ไม่ได้ save ต่างหาก
เอา นี่เราแบบเข้าไปออกมาจากทางไหนของไอติมเนี่ย
เฮือ ออกมาจากก้นไง รอเดี๋ยวนะ รอเดี๋ยวนะโอวันได
ได้ได้
มิสุริเล่นมากไปหน่อย
ก่อนอื่นต้อง save ก่อน
มาแล้วมาแล้ว โอเค
นี่ไงมาโผล่ตรงนี้เฉย
มาแล้ว มาแล้วทุกคนไปทางไหนต่อ
ไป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  save ก่อน save ก่อน
ทางนี้นะ
เร็วมาเอาหน้าเขียวก่อนเร็ว
แล้วแม่ค้าไอติมไปไหนเนี่ย
คงอยู่แถวนี้แหละ
โดนอสูรไอติมดูดเข้ามาเหมือนกันแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นประตูอ่ะ
เฮ้ย ดูก่อน ดูก่อนเฮ้ยเราออกมาข้างนอกอ่ะ
เอ้า อะไรไม่ได้กินไอติมเลย
อ้าวโธ่ทำไมพี่เอกได้โอกาสเลยนะ
โอ้โห
แหมได้โอกาสไม่ได้เลี้ยงไอติมหรอคราวเนี้ย
ทำไมโบนัสมาไวจัง
โอ้โหเซ็งเลย พี่หวานเซ็งเลยนะพวกเราอ่ะพี่เอกไหนบอกว่าจะเลี้ยงไอติมพวกเราไงเห็นพวกเรามาเยอะเข้าไปนิดนึงเนี่ยนะโถเอ้ยนึกว่าจะใจป้ำเป็นป่าเลี้ยงพวกเรา
เอ้าซะอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปกินร้านอื่นก็ได้นะ โอเคไหมพี่เอก
อ่า โอเค
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะกินไอติมแล้วก็ให้พี่เอกเลี้ยงได้นะคะแล้วถ้า
ฮะ เดี๋ยว
เพื่อนๆคนไหนอยากจะให้พี่เอกเลี้ยงไอติมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า
เดี๋ยว
รักทุกคนนะคะ
สงสัยต้องหายไปหลายวันหน่อย ถ้าจะแย่ละ
บ๊ายบายจ้า
<laughs> บ๊ายบายจ้า
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะเดี๋ยวให้พี่เอกเลี้ยงไอติม
เอ้าทำไมเป็นพี่เอกเลี้ยงไอติมมาโอ้โห โอ้ขอบคุณ
<laughs>
subscriber ทั้งหมด 8,000 กว่าคนด้วยโอ้พี่เอกไม่รู้ว่าพี่เอกมาได้ไงถึง 8,000 กว่าคน ขอบคุณมากเลยนะครับ
จ้าขอบคุณทุกคนด้วยนะคะพี่ฝนขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะบ๊ายบายจ้า
บายจ้า
<laughs>